ลัคนาราศีมิถุนนะครับ ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า จันทร์ที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ ตุลาคม เป็นสัปดาห์ที่นะครับดาวสามดวงนะครับดาวศุกร์ดาวพุธและดาวอาทิตย์ ต่างร่วมลัคนาราศีเดียวกันแล้วก็ตีโกณร่วมธาตุลม กับชาวลัคนาราศีมิถุน คำว่าตรีโกณนั้นนะครับก็นำมาซึ่งความเข้มแข็งให้กับลัคนาราศีนั้นๆที่มีดาวที่ดีที่ตีโกณไปถึง เป็นสัปดาห์แห่งความขยันขันแข็งเป็นสัปดาห์แห่งเอ่อจะบอกว่าอยากจะเริ่มทำอะไรหลายอย่างเลยชาวมิถุนน่ะนะครับไอ้นู่นก็อยากทำไอ้นี่ก็อยากทำไอ้นั่นก็อยากจะเข้าไปจัดการอยากทำให้มันสำเร็จลุล่วง แล้วก็อย่าได้แปลกใจถ้าชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นจะโชคดีในเรื่องของการงานที่จะต้องเดินทาง พ่วงคำว่าเดินทางเข้าไปกับงานด้วย สิ่งเหล่านี้แหละครับจะทำให้คุณมีความรู้สึก happy กับมัน ทำงานอย่างเดียวชาวมิถุนไม่ค่อย happy จะต้องทำงานแล้วก็เดินทางด้วยตามบริบทนะครับของดวงของรอบวงโคจรของดวงดาวตรงนี้คุณเองก็จะ happy และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นดาวนะครับพฤหัสยังคงลอยอยู่ในเรือนการงาน ได้เกษตราธิบดีได้ปัญจมหาบุรุษโยค คุณก็ยังจะเป็นคนที่โชคดีนะครับมีความสำเร็จอยู่ การงานอะไรที่ต้องมีการติดต่อไกลๆต้องเดินทาง อย่าไปขี้เกียจอย่าไปรู้สึกเหนื่อยกับมันครับลุยไปเถอะเงินเงินเงินรออยู่ทั้งนั้นโชคลาภรออยู่ทั้งนั้น ฉะนั้นสิ่งที่ผมพยากรณ์ให้ฟังตรงนี้นะครับในวันจันทร์การติดต่องานนะครับจะต้องเข้าไปลุยเข้าไปคุยถึงลูกถึงคน อยากจะได้อะไรเข้าไปคุยเข้าไปเปิดใจผมคิดว่าลูกค้าไม่ปฏิเสธคุณอย่างแน่นอนชักช้าอยู่เดี๋ยวหมาข้าไปแดกนะครับ วันอังคารอาจจะมีเรื่องหงุดหงิดจุกจิกนิดนึง วันอังคารเป็นวันที่อารมณ์ไม่ค่อยดีหรอกนะมีจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดหลายอย่างแล้วก็เป็นความหงุดหงิดที่อยู่บนพื้นฐานบางอย่างก็มโนเอาเองแล้วก็หงุดหงิดเอาเองอ่ะอืมบ้าชิบหายเลยเป็นอย่างเงี้ยชาวมิถุนไปดูเหอะนะครับ วันพุธและวันพฤหัส happy ขึ้นสบายใจขึ้น การงานก็จะมีความสำเร็จดี ดูเหมือนกับว่าติดต่ออะไรก็ตามมักจะได้รับนะครับการตอบรับเป็นอย่างดีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาให้การสนับสนุนฉะนั้นวันพุธและวันพฤหัสเป็นสองวันที่ดีมาก วันศุกร์วันเสาร์สองวันนี้ระวังสุขภาพนะครับ พยายามกินอาหารให้ตรงเวลาพยายามดูแลสุขภาพนิดนึงอาจจะเจ็บป่วยไม่ค่อยสบายหรือมีความรู้สึกร่างกายกูอ่อนเพลียชิบหายเลยในช่วงวันศุกร์และวันเสาร์ วันอาทิตย์นะครับก็จะ happy ขึ้นจะเป็นวันที่คุณ plan plan อะไรที่เกี่ยวข้องกับสัปดาห์ถัดไป plan ในเรื่องของงานมีสิ่งที่ต้องจัดการมีสิ่งที่จะต้องทำหลายๆอย่างในสัปดาห์หน้า และภาพโดยรวมทั้งหมดตรงนี้ผมถือว่าดวงของชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นก็จะถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแหละครับทำอะไรก็จะได้รับความสำเร็จดีนะครับแล้วก็ติดต่อเรื่องที่ดินที่ทางมักจะสำเร็จนะ ที่ดินที่ทางบ้านช่องยวดยานพาหนะคอนโดรถยนต์ ออฟฟิศอะไรต่างๆอยากจะซื้ออยากจะเช่าสัปดาห์หน้านี้โอกาสดีมากเพราะว่าดาวพฤหัสที่ลอยกลางฟ้าอยู่ในเรือนที่สิบนั้นเล็งไปยังเรือนพันธุซึ่งพันธุก็หมายถึงยวดยานพาหนะบ้านช่องที่ดินคอนโดอยู่แล้ว มีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จอยู่แล้ว นะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับทั้งดาวศุกร์ที่ตีโกนถึงลัคนาดาวศุกร์ตีโกนกับดาวอังคาร ดาวพฤหัสดาวเจ้าเรือนคู่ครองเป็นเกษตรก็เป็นอีกหนึ่งสัปดาห์ที่ความรักของคุณจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ใครที่ชอบพอกันคุณชอบพอใครนะครับอย่าไปเก็บงำไว้ในใจเลยนะครับพยายามสื่อสารให้ฝ่ายตรงข้ามเขารู้เถอะผมว่าโอกาสที่ความสัมพันธ์จะพัฒนาไปนั้นมีสูงมาก ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วสัปดาห์หน้านี้คู่ครองจะเอาใจใส่ดูแลเราเป็นอย่างดีอาจจะ พูดคุยอะไรกันในเรื่องที่ไปในทิศทางเดียวกันแล้วมันก็มีความรักเกิดขึ้นมีความรู้สึกดีต่อกันมากยิ่งขึ้นขอให้โชคดีครับชาวลัคนาราศีมิถุนทุกท่าน